ค่ะตอนนี้ปออยู่ที่เขาพระวิหารนะคะ และที่ที่ปอกำลังจะพาทุกๆคนไปดูก็คือ สถานที่ลับ ในอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารแห่งนี้นะคะ พอดีเจ้าหน้าที่บอกว่ามี ดอกไม้ สวยมากเลยเป็นดอกไม้ตามธรรมชาตินะคะ เกิดขึ้นเองที่นี่แหละค่ะ
MaengporCheckIn
หลังจากที่เราจอดรถตรงที่เขามาดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงผามออีแดงกันแล้วนะคะ เราก็จะเดินเข้ามาแบบนี้ บอกแล้วลับจริงๆ แต่ไง ดูต่อไปนะคะ ทางก็จะเป็นทางหินเหมือนกัน เราก็จะล้างเท้านะคะ ใครที่ จะมานะคะ ก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ที่อุทยานได้อีกทีนึงนะ สู้ไม่ไหวกับอุณหภูมิ 13 องศา พื้นที่แถบนี้ก็จะเป็น หินเยอะซะส่วนมากนะคะ โอ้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 ย ดูหลุมด้วยจึ๊บ โอ้ ถึงแล้ว นี่คือสถานที่ลับ <laughs> ที่หลายๆคน ยังไม่ทราบนะคะ แต่ถ้าจะมา ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ สระเต้า
ครับผมสตาร์เป็นบ่อลึก
สระเต้า อ๋อ ตามนี้เลยค่ะ สระเต้า น่าจะไม่ใช่ภาษาไทย <laughs> โอเคค่ะ
นี่นะบ่อ เห็นไหมนะ มันแรงแล้วเนาะไม่ตาย
ไอ้เหลืองๆนี่ชื่อดอกอะไรนะคะ
เอื้องเหลืองสีสมร
เอื้องเหลืองสีสมร
หรือเอื้องเหลืองศรีสะเกษ ดอกสีม่วงจะเป็นดุสิตา สีขาวจะเป็นกระดุมเงิน
สีม่วงดุสิตา และสีขาวกระดุมเงิน
ความชื้นหมด
แสดงว่าต้องเป็นช่วงหน้าฝนไหมคะหรือว่าปลาย
ปลายฝนต้นหนาว
ปลายฝนต้นหนาว อันนี้เริ่มปีใหม่แล้วก็จะเริ่มเฉาแล้ว อยู่นะ
ไอ้สีขาว
สีขาวกระดุมเงิน พระอาทิตย์ขึ้นด้านหลังเรา เสียงลมมา ลมจงมา ที่ไหนที่มันแบบใหม่ๆแบบว่า special หน่อยนะคะปอก็จะทำเป็นคลิปให้ทุกๆคนได้ดูกันนะ อันนี้ก็จะไปดูเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นยังไง อ๋อ อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือ
คือเป็นฝายน้ำล้นบ้านเราเรียกว่า
มัน
คือโบราณเขาจะกักเก็บน้ำใช้ตรงไหนมีภาษาต้องมีสาสำหรับประกอบพิธีสำหรับ การดำรงชีพ ด้านบนหนองน้ำด้านบนเรียกว่า สระตาว
สตา
เขาทำตรงนี้เขาจะเอาหินมาเรียงข้างซ้ายขวา
ซ้ายขวา
แล้วก็อัดดินตรงกลาง
ค่ะ
ใช้ฝายน้ำล้นเวลาน้ำล้นมามันจะออกสองฝั่งซ้ายขวา
อ๋อ ก็คือแบ่งน้ำออกให้มันไม่ให้มันหยุดรวมกัน
ให้มันล้นออกด้านข้าง
จ้ะ อันนี้แต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะเราก็จะไม่เห็นน้ำเนาะแต่ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนก็จะมีน้ำไหลใช่ไหมคะ น้ำไหลไปกัน
เป็นจริงๆกันอย่างเงี้ยเหรอ
มันไม่ใช่ธรรมชาติใช่ไหมคะแต่มันคือคนสมัยก่อนทำ
โบราณ
คนโบราณทำดูไม่มีเครื่องตัดหินทำได้ยังไงเนี่ย
จะอยู่ด้านทิศเหนือของปราสาทพระวิหาร สระเรียกว่าสระตาว
สระตราวนะคะ
เขาเรียกว่าตาวก็คือภาษา
อยู่ที่
เขาเรียก ภาษาของเรียกว่าต้นมีต้นบอน
สะตราวเป็นภาษาขอมนะคะภาษาไทยไม่มีนะคะ
สระตาว
<laughs> ภาษาไทย ตราวตราว ลิ้นต้องหันด้วย <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูที่เขาตัดหินที่ยังไม่ได้ชักลากก็มี
มีที่ตัดหินด้วยเหรอคะ
ยังไม่ได้ มี
หมายถึงคนสมัยก่อนเขาตัดทิ้งไว้อย่างเงี้ยเหรอคะ
เขาตัดแล้วก็ยังไม่ได้ชักลากออก เอามาทำ จะเห็น ร่องรอย ตัดยังไงนะ
อ่ะไปดูร่องรอยเขาตัดหิน
ตรงผาบอยแดงแล้วก็มี นะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ได้
อ๋อ
ตรงนี้ก็มี ตัวนี้ก็ดูได้อยู่นี่ร่องรอยการตัด
ค่ะ
คือเขาจะตัดจากด้านข้างเข้าไปเหมือนเราตัดน้ำแข็งมือเนี่ย
อืม ค่ะเขาใช้อะไรตัดอะคะ
นี่ แต่ก่อนก็คนโบราณก็ใช้แต่ก่อนก็ใช้สำริดหรือเหล็กได้แล้วเนี่ย
อ๋อ
เขาจะกระเทาะด้านข้างให้มันแตกซ้ายขวา นะครับกระเทาะความกว้างระหว่างก้อนประมาณ 20-30 เซน นะครับ
อืม
ตัดด้านข้างเรียบร้อยด้านล่างเขาใช้ลิ่มตอกให้มันแตก ตอกแตกเสร็จแล้วเขาจะเจาะรูซ้ายขวารูไม่ทะลุ สังเกตว่าเราไปเที่ยวปราสาททั่วไปหินจะไม่รู
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ในการชักลากเขาจะเหลาริมไม้นี่ตอกเข้าไปในรูถ้าไม้ไม่แน่นนี่เขาจะเอาหนังวัวหนังควายหนังสัตว์รอง ตอกเข้าไปให้มันแน่นหลังจากนั้นก็ชักลากใช้คนใช้ไม้ใช้ช้างชักลากขึ้นไป
อืม ค่ะ
นะครับ นี่คล้ายๆนี่อันนี้ก็ตัดจะชัดอันนี้จะตัดคล้ายๆน้ำแข็งมือ
อืม
นี่
อืม
นะครับ
เก่งเนาะตัดหินได้ด้วย
นะครับในการทำ
ค่ะ
ถ้าเราไปเที่ยวปราสาทในบ้านเราพนมรุ้งพวกเมืองต่ำพวก ปราสาททั่วไปก็เหมือนกันลักษณะการทำของขอม
อืม เป็นขอมทำนะ <laughs> ขอมโบราณ
ของโบราณ นะครับนี่ แต่ก่อนพระลานหินตรงนี้อาจจะสูงเขาตัดค่อยตัดไปเพื่อไปทำ นะครับทำสระทำอะไร ใช้กำลังแรงงานข้าทาสบริวาร
<laughs> ใช้คนล้วนๆเลย
ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยก้อนไหนเวลาขึ้นไปเสร็จแล้วตรงทำปราสาทนี่ก้อนไหนที่ มันจะมีกลุ่มช่างแมน
อืม
ก้อนไหนที่จะไปทำเป็นไอ้ตัวลงรายละเอียดหน้าบานทับหลังลายจำหลักเล่าเรื่อง ก้อนไหนสำหรับวางเป็นตอหม้อ
อืม
นะครับ การสร้างปราสาทก็เหมือนปราสาทบ้านก็เหมือนปัจจุบันก็คือ จะต้องขุดลงไปใน ขุดเสร็จแล้วก็ทำฐานให้มันแน่นก่อน
อ๋อ
ค่อยวางตัวอาคารขึ้น นะครับเหมือนกัน นี่คือลักษณะการทำ
นะคะใครที่มาอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนอกจากจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะอย่าลืมมาสำรวจเส้นทางธรรมชาติ นะคะหรือว่าสิ่ง ต่างๆที่เป็นสถาปัตยกรรมโบราณนะ บอกเลยเที่ยวอุทยานไม่ได้มีดีแค่ใกล้ชิดธรรมชาตินะคะแต่ถ้าเราศึกษาเข้าไปลึกๆเราจะพบว่ามันมีประวัติศาสตร์ที่แบบ น่าทึ่งมากอะ เห็นไหมเมื่อกี้ก็ตัดหินตัดได้ยังไง อะไรประมาณนี้
อันนี้ก็ต้นไทร อันนี้ไทรทอง
ไทรทอง ต้นไทรทองนะคะ
ไทรทองส่วนมากเวลาเขาไปชำเขาจะตัดเอากิ่งอายุประมาณปีสองปีไปชำ
อืม
ใส่ถุง
ค่ะ
ถ้าใครปวดฟันก็เอาเปลือกมัน
คอยเหรอคะ
เป็นพวกตระกูลข่อยไม้ดัด
อ๋อ
เอา ฝานเอาเปลือกมันแล้วก็เอาไปลนไฟ ใครปวดฟันก็ไปอุดเอาน้ำมันไปอุด
ค่ะ
อาศัยสำลีอุดเอานะครับปวด นี่เขาทำอย่างนี้ก่อน ก่อนที่เขาจะทำอย่างนั้นนะเขาจะต้องใช้สำริด กระเทาะให้เป็นแบบก่อน แล้วค่อยลงแล้วค่อยกระเทาะให้มันกว้างให้มันค่อยตัดเอาหิน
อืม อันนี้คือรอยของคน สมัยก่อนนะคะ คนขอมที่เขา
ก่อนจะตัดนะก่อนอันนี้ก็เรียกว่าขึ้นรูปก่อน
นี่ที่
คล้ายๆแล้ววาดเขียนนั่นแหละต้องขึ้นโครงก่อน
ค่ะ อันนี้คือ
แล้วค่อยลงรายละเอียด
ก็คือเอาหินมาวางตรงนี้แล้วก็เซาะตามตำแหน่งที่
การขึ้นโครง
ก็เซาะ เหมือนเราวาดรูปมันแหละ
โอ้
วาดเป็นลายเส้นก่อนเนาะแล้วก็ค่อย ระบายสีเข้าไป
ค่ะ อันนี้ใช้สำลีกระเทาะใช่ไหมคะสำริด
พวกสำริดหรือเหล็กสมัยก่อนใช้สำริดหรือเหล็กได้แล้ว
พวกเหล็ก นะคะ กระเทาะไว้ขึ้นรูปก่อนที่จะตัดหิน ถ้าไม่สังเกตก็จะคิดว่ามันเป็นรอยอะไร
นี่รอยอะไร
นะคะ นี่คือหิน จบแล้วนะคะสำหรับการเดินสำรวจเส้นทางของ สถานที่ลับในเขาพระวิหารใช่ไหมคะ
เส้นทางอารยธรรม
เส้นทางอารยธรรมค่ะ อันนี้เราก็ได้พี่เจ้าหน้าที่อุทยานพี่อะไรนะคะ
พี่สาชัยครับ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
พี่สาชัยครับ
พี่สหชัย
ครับ
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
<chuckles>